ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไทยเราขาดแคลนแรงงานฝีมือถึงสี่เท่าตัวเลยนะ <laughs> จะบอกให้
กระทรวงใหญ่สุด
กระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการ
หนังสือหนังหา เกิดมาไม่เคยได้ อ่าน ชีวิต
สำนักงานใหญ่สุด
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี่
จากปากคำของเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาระบุว่าตอนนี้ไทยเราขาดแคลนแรงงานฝีมือถึงสี่เท่าตัว
หน้าที่ของกรมเราเลยคือของกระทรวงเราเลยของหน่วยงานเลยคือเราจะผลิตและพัฒนากำลังคน อาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไปตอบโจทย์ให้กับตลาดแรงงานที่ต้องการบุคลากรทางด้านนี้นะครับเราต้องตอบตอบโจทย์ให้ตรงกับผู้ประกอบการ
ซึ่งแรงงานฝีมือเหล่านี้ส่วนใหญ่ล้วนได้มาจากผู้เรียนสายอาชีวะเกือบทั้งสิ้น
ภาครัฐภาคเอกชนเพื่ออะไรเพื่อไปช่วยกันพัฒนาประเทศโดยปรัชญาเราก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยงั้นในสาขาวิชาต่างๆซึ่งเราเปิดสอนอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมเกษตรกรรมบริการการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้น
นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดของผู้เรียนสายอาชีพ
เรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้น้องๆนะครับเข้ามาสู่การเรียนวิชาชีพเกิดการขาดแคลนเราก็ดูถึงความต้องการของตลาดแรงงานนะครับอาชีวะเราเมื่อค้นพบปุ๊บเราก็จะรีบดำเนินการในการที่จะผลิตน้องๆเติมเข้าไปเพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับการดำเนินการของประเทศ
เราจะช่วยนำพาชาติไทย
ให้เจริญ
ให้เจริญ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าขณะเรียนมีงานทำเรียนแล้วมีงานทำต้องเรียนอาชีวะขอรับ
ขอให้ทุกท่านมั่นใจ
อาชีวศึกษา
อาชีวศึกษา
การศึกษานำพาเยาวชน เพื่อไทยทุกคนจากรุ่งเรืองไปทุกถิ่นฐาน เติบโตความคิด สร้างความเจริญเบ่งบานไม่อายเพื่อนบ้านโดยเราเตรียมการรากฐานไว้ดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณเรียนแล้วอยู่รอดปลอดภัยจำไว้ต้องเรียนอาชีวะกันนะ <laughs> จะบอกให้การศึกษานำพาเยาวชน เพื่อไทยทุกคนจากรุ่งเรืองไปทุก